สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการเกิดสุริยุปราคานะครับมีหลายคนส่งคำถามเข้ามารวมถึงลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ถามนะครับว่าการเกิดสุริยุปราคานั้นนะครับถ้าหากตามคำแนะนำที่ผมเคยลงไว้ถ้าเป็นไปได้จริงๆแนะนำให้หลีกเลี่ยง การโดนแสงแดดหรือการเกิดสุริยุปราคาแต่หลายคนก็ได้คำถามเข้ามาอีกว่าแล้วถ้ามันจำเป็นต้องโดนนะครับเช่นกำลังกลับบ้านอยู่หรือกำลังเดินข้ามสะพานลอยรอรถเมล์ในช่วงเวลาที่เกิดนะครับสุริยุปราคานั้นเนี่ย ต้องทำอย่างไรนะครับคือเราก็มีแล้วแต่ทัศนคติมุมมองนะครับก็จะมาอธิบายให้ทุกคนได้ รับทราบนะครับทีนี้เนี่ยช่วงของวันที่สิบมิถุนายนนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะบอกเกิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สามสิบห้านาทีแล้วแต่เวลาการเกิดนะครับการคำนวณก็เรียกว่าการเกิดเหตุนะครับณวันเวลาเกิดเหตุก็คือสิบมิถุนายนเวลา ห้าโมงครึ่งกว่าๆโดยประมาณนะครับทีนี้เนี่ย ก็ถือว่ามันต้องดูหลักหลายประการอันดับแรกเลยเนี่ยในกรณีของถ้าใครใช้กาลโยคเป็นหลักนะครับสำหรับการดูกาลโยคเนี่ย เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็ลัคนาจะสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกทีนี้เนี่ยราศีพิจิกหรือราศีที่เจ็ดตามหลักโหราศาสตร์ในปีนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นโลกาวินาศนะครับก็เสียหายหน่อย ในขณะเดียวกันณช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ เป็นต้นไปเนี่ย ก็ถือว่าเข้าสู่ยามแปดนะครับยามแปดในหลักกาลโยคก็ถือว่าเป็นหลักของอุบาทตามปีนี้อีกทีนี้ยามแปดเนี่ยก็มีสองนะครับสองคติก็แล้วแต่สำนักแล้วแต่การเรียนการสอนการใช้งานนะครับคือราหูเนี่ยยามสุดท้ายยามแปดก็เรียกว่ายามราหูก็เกิดสุริยุปราคาก็โดนอีกอันนี้ก็ความเชื่อแบบหนึ่งหรือบางที่บางตำราบางสำนักก็บอกว่ายามสุดท้ายไม่ใช่ยามราหูเลขแปดแต่เป็นยามของพฤหัส อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกนะครับสำนักความเชื่อหนึ่งแต่ยังไงเสียยามสุดท้ายเนี่ย ของช่วงสุดท้ายครึ่งเช้านะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ จนถึง หกโมงเนี่ยทุ่มยังไงก็โดนยาม อุบาทแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นถ้าใครใช้แบบนี้ก็ถือว่าร้ายเต็มที่นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงตัวของฤกษ์นะครับณวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือเท่ากับว่า ฤกษ์บนเนี่ยนะครับของดาวจันทร์ฤกษ์บนเขาเสวยเทศาตรีฤกษ์ส่วนฤกษ์ล่างนะครับ เรียกว่าลาภะก็ยังถือว่ามีความเป็นมงคลอยู่บ้างนะครับก็ถือว่าถ้าดูแบบนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อความชอบของแต่ละคนเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องของฤกษ์ก็แบบหนึ่งเรื่องของกาลโยคก็แบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าหลายคนบอกแล้วถ้าเกิดมีการต้องเกิดเหตุนะครับหรือต้องโดนแสงแดดหรือต้องกลับบ้านกลับช่องยังไงก็ต้องผ่านก็ดูให้ลึกขึ้นมาอีกหน่อยก็คือ ณวันนั้นนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยดาวจันทร์และดาวราหูเมื่อซ้อนทับกันก็เกิดสุริยุปราคาเกิดที่ราศีพฤษภแน่นอนละพฤษภโดนแน่ต่อมาก็พิจิกอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะโดนมากน้อยก็แล้วแต่โดยพื้นดวงเดิมแต่ยังไงสองราศีนี้โดนก่อนแต่ ราศีอีกสามราศีที่ต้องกระทบแน่นอนทุกครั้งที่เกิดสุริยุปราคาไม่พ้น ต้องพวกคุณแน่นอนหนึ่งคือราศีสิงห์เพราะคุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวสองราศีกรกฎเพราะคุณมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวสามราศีกุมเพราะคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวประจำตัวเรียกว่าเกิดที่ไหนก็ตามสามราศีนี้ยืนพื้นทุกครั้งนะครับในการเกิดสุริยุปราคาเมื่อไหร่สามราศีนี้สิงห์กรกฎกุมโดนทุกครั้งเพราะมันคือตัวตนของคุณแน่นอนส่วนเขาเกิดที่พิจิกเกิดที่พฤษภอันนี้ก็กระทบมานะครับก็ต้องประกอบกันเรียกว่าห้าราศีนี้ยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับแต่ทีเนี้ยจะดีหรือร้ายนั้นก็แล้วแต่ดวงชะตาใครที่บอกว่าเอ๊ะแล้วราหูให้ร้ายหรือราหูให้คุณ ก็แล้วแต่พื้นดวงชะตาคุณสังเกตง่ายๆถ้าเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ยในช่วงเจ็ดวันหรือเดือนหนึ่งเนี่ย มีการเจ็บไข้ได้ป่วยมีการทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องราวแตกหัก ผมว่าอันเนี้ยให้โทษแต่ถ้าเกิดใครถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินก้อนได้โชคลาภแบบฟุกๆผมว่าอันเนี้ยให้คุณถ้าเกิดว่าปีไหนนะครับหรือว่าช่วงไหนปีนี้คุณดูแล้วราหูให้คุณก็แปลว่าราหูให้คุณคุณทั้งปีแต่ถ้าเกิดปีนี้ให้โทษคุณก็ระวังว่าเพราะราหูจะให้โทษคุณทั้งปีอันนี้ก็คือโดยมุมกว้าง แต่ในกรณีที่ดูลึกนะครับเข้าไปอีกก็คือ เรื่องของการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวจันทร์และดาวพระราหูนะครับดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขพอเราดูลึกลงไปอีกในตัวนวางนะครับก็ถือว่าเขามีตำแหน่งเป็นเกษตรนะเวลาที่เขาเกิดเหตุเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกษตรมีความมั่นคง พอพูดถึงดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์อยู่ที่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นมหาอุดก็ถือว่ามีกำลังเข้มแข็งมากพอดูตัวลึกของเขาไปอีกก็เป็นราชาโชคในนวางที่ราศีกันก็ถือว่าเขายังคงมีกำลังเข้มแข็งแล้วก็มาดูตามต่อว่าตัวพระราหูนั้นนะครับ เขาอยู่ที่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นนิจพอถอดนวางจักรออกมาตัวลึกเขาก็ยังมีตำแหน่งเป็นนิจอีกนะครับก็ถือว่าเขาอ่อนกำลังเต็มที่ แน่นอนว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย จุดนี้ก็เป็นปัญหาของหลายสำนักอีกคือพอราหูเกาะวรโคตมะนวางเขามีตำแหน่งเป็นนิจแล้วในนวางจักรก็นิจอีกกับราศีจักรบางที่บางสำนักก็บอกว่าอ่อนกำลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางสำนักก็บอกในเมื่อเขาเป็นนิจพอถอดวรโคตมะนวาง เขาเป็นนิจอีกก็มีค่าฟื้นเป็นอุดอันนี้แล้วแต่ความเชื่อของคุณเลยนะครับเราก็ไม่ได้ก้าวล่วงห้ามกันแต่ถ้าดูด้วยหลักของดวงดาวแล้วผมว่ายังไงเสียดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์เนี่ย ก็ยังคงมีกำลังมากกว่าพระราหูในราศีจักรอย่างแน่นอนต่อให้ถอดนวางจักรออกมาเนี่ยอาทิตย์ก็ยังเกษตรตัวจันทร์ก็ยังเป็นราชาโชคผมว่ายังไงก็ตามถ้ามีความจำเป็นจริงๆต้องออกไปโดนแสงแดดหรือต้องผ่านช่วงเวลานี้แล้วไม่มีเวลาสวดมนต์ตามที่แนะนำในเบื้องต้นผมว่าก็ยังถือว่ามีความปลอดภัยค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ตามคำแนะนำผมว่าคุณก็อย่าโดนหลบเลี่ยงแสงแดดดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับแต่ในกรณีนี้ก็อย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดมีเวลาจริงๆนะครับก็แนะนำว่าให้สวดบทกินนุสันตระมาโนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลงให้ในลิงก์ตรงคลิปเพราะเราเคยลงไว้ให้ก่อนอันนี้ก็ถือเป็นการให้เกียรติ ความรู้สำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่มีวิชาความรู้ทางโหราศาสตร์คุณก็เอาเคล็ดตัวนี้ไปใช้ได้หรือถ้าใครที่ไม่มีความรู้ไม่เป็นไรคุณก็ฟังเอาไว้ผ่านๆหูไว้ก็ได้ครับแต่คุณก็ได้ความรู้แล้วว่าเอ้ยอาจารย์ยุทธบอกว่าถ้าจะเป็นต้องผ่านก็ผ่านได้เพราะดวงดาวนั้นนะครับดูจากการชั่งน้ำหนักแล้วถือว่าให้ คุณมากกว่าให้โทษนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็น ข้อแนะนำนะครับรวมไปถึงท่านใดที่มีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้นะครับถ้ามีเวลาว่างจะตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์และก็ทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ